คือเป็นฉากที่อลหม่านนะที่ตอนนั้นเขาเรียกว่าอลหม่านบ้านพ่อแผน
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นงานแต่งงานที่ทั้งขุนแผนวันทองแล้วก็พระวัยต่างเข้าใจว่าขบวนขันหมากที่มาเนี่ยคือจริงๆแล้วคุณเล่าสิ
คือจริงๆแล้วเนี่ยจากที่เมื่อกี้ที่ที่ที่แสดงกันนะฮะที่มีนางนางนางเมยแล้วก็ตัวศรีมาลาที่ออกมาแล้วก็น้าเด๋อ นั่นก็คือการที่พระวัยเนี่ยเสร็จศึกจากเชียงใหม่รบชนะแล้วก็ผ่านเมืองพิจิตรมาก็ทางนางศรีมาลาก็มาดักรับก่อนเพื่อจะพบก่อนที่จะไปพบกับพระพระพิจิตรซึ่งเป็นพ่อแม่ตัวเองแล้วก็เขาก็จูจีกันแบบพระเอกนางเอกนะซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยทางเมืองพิจิตรก็บอกไว้ว่าเมื่อกลับไปถึงอยุธยาแล้วจะส่งตัวลูกผู้หญิงคือศรีมาลาเนี่ยตามไปแต่งงานที่อยุธยาแต่ก่อนจะไปเนี่ยก็จะทำหนังสือแจ้งไป ฉากที่จะเล่นต่อไปนี้เป็นฉากที่ เมื่อกลับไปถึงอยุธยาสมเด็จพระพันวษากลับยกนางสร้อยฟ้าให้กับพระวัยในฐานะที่ตี
เมียพระราชทาน
ตีเมียพระราชทานตีเชียงใหม่ได้ก็คิดว่าวันนี้นะจะแต่งงานสร้อยฟ้าขณะที่กองของสร้อยฟ้าเนี่ยยังไม่มาจากวังศรีมาลาและพระพิจิตรตัดหน้าเข้ามาก่อนมันก็เกิดการอินุงตุงนางกัน
อลหม่าน
ในฉากโอลหม่านบ้านพ่อแผนขึ้นแต่เราตัดเหลือสั้นๆสั้นๆนิดเดียวนั่นหนึ่งตอนแล้วตอนจบซึ่งเป็นฉากสุดท้ายที่ท่านจะได้ชมตอนนี้กลับมาเป็นดราม่าซึ่งประกอบด้วย ขุนช้างโดนชาวบ้านหรือคนที่เมืองเนี่ยที่ตามเมียมาเมื่อกี้เนี่ยกลับไปแล้วโดนทางนี้ซ้อมกันกล้ากระอ่วนเลยแล้วก็ร้องไห้ร้องห่มตามเมียออกไปเมียก็มาดูแล้วเมียรับออกไปขุนแผนก็ออกมาต่างคน คือคนสามคนมีความรักกับนางวันทองหมดครับแต่ความรู้สึกของในเพลงนั้นซึ่งคุณวิโรจน์ได้แต่งไว้และผมได้แต่งไว้ในทั้งสามคนนี้ก็จะบอกถึงความรู้สึกของตัวละครที่ไม่มีใครผิดเราจะจบตรงนั้นด้วยสองท่อนนี้ครับท่อนแรกเป็นท่อนความวุ่นวายใน เรือนของขุนแผนที่นางศรีมาลามาตัดหน้าสร้อยฟ้าแล้วขณะนั้นน่ะนางสร้อยฟ้าก็มาพอดีอย่างละนิดๆแล้วก็ไปจบด้วยความรู้สึกของชายสามคนไปจบที่ดราม่า
ดราม่า ก็แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นอย่าเพิ่งกลับบ้านเพราะว่าท่านจะต้องเป็นงานที่จะต้องรับผิดชอบนะคะท่านทั้งหมดต้องรับผิดชอบร้องเพลงดาวดวงเดือนกับพวกเรา
อย่างสำคัญที่สุดคือ ครับการร้องเพลงดาวดวงเดือนร้องอย่างนี้นะครับท่อนที่หนึ่งฝ่ายชายบนนี้จะร้องท่อนที่สองฝ่ายหญิงบนนี้จะร้องและท่อนที่สามที่สี่ที่จบเราร้องรวมกันทั้งหมดด้วยเพลงลาวดวงเดือนเป็นการลาจากที่หวานหวานนะครับขอบพระคุณมากครับเชิญชมสองฉากสุดท้ายครับขอบคุณครับ